เจ้าของโรงสีมารับข้าวแล้วทุกท่าน เมื่อเช้าวิศวะมาเอาข้าวสารจากเราไป เราก็หมดแล้ว ไม่มีข้าวจะกินแล้วทุกท่าน พ่น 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 เดี๋ยวยกข้าวสารเอาไปสีอีกนะ สามกระสอบหมดแล้วทุกท่าน หมดแล้วหมดเลย สามสอบ ไม่เหลือแล้วเรา โอ้ เสียง
โอ้ย
ให้ข้าวเจ้าเด้อ ให้เคียงเธอ ไปต่อในข้าวเหนียว
โจ้เยอะ
ไอ้ไม่ซีจะนะ ไอ้การทดลองเกินกระโดด
ตกนั่งร้าน โอ้ โอ้ ลุทางไหน เอาเอ็ด อ่ะ
มาโบหีบมือกระสอบอยู่มือเดือน จะสะลา
ไป ไป ไป
โอ้
แล้วไปปั่นตัวตั้งเลยนะ
เลยยิกอยู่ลูกแจ๊ค ยิกอีก อ๋อ ยิกกับพวกเข้มโต ลูกนั่งร้านจะมาต้องให้แล้ว
ที่ดงตะเท่าเลย ต่อไปต่อไปว่าเท่า
เออ ตกนั่งร้าน เย็บหกเข็ม เออ เออ เออ
ทำมาได้เลย นักลูกนักเปิดขา
เออ
ดังเลยเนาะ
เอา คนที่จะสีข้าวขาเจ็บ อ้อ ยางรถนี่ เอา สิเอาอีกบ่นี่ คือยางรถคือไปแต่อ่อนๆ แท้ โอ้ สูบบ่ขึ้นแล้วละ
โอ้ ธรรมชาติ
ธรรมชาติ อ๋อ โอเค สานั้น
หนัก หนักกว่านี้ยังเจอมาแล้ว
หนักกว่านี้ก็เจอมาแล้ว เอา สีข้าวนะท่าน สามกระสอบที่เรามี สีหมดเลย เออ เอา หนักกว่านี้ก็เจอมาแล้ว หลง วันนี้ใส่กระป๋องไหม ใส่ไปแล้วยายเอาออกให้อีก นะ เราก็สีข้าวนะท่าน สามกระสอบนะ สีข้าวไปสามกระสอบ เพราะว่าที่บ้านเราเนี่ยหมดแล้วนะท่าน ข้าว ตอนนี้ไม่มีข้าวแล้ว หมดรอบนี้คือต้องไปหาซื้อข้าวกินแล้ว อันนี้ก็น่าจะได้อีกประมาณอาทิตย์กว่าๆ ทุกท่าน เพราะว่ากินบ้านเขียวด้วยเนาะ บ้านเราด้วย สามกระสอบ พอเราสีเสร็จแล้วมันจะเหลืออยู่นิดเดียว มันจะเหลืออยู่ประมาณ ไม่ถึงครึ่งนะทุกท่าน แต่ละกระสอบนะ ไม่ถึงครึ่งนะ ประมาณมันจะเหลืออยู่ประมาณสัก 10 กว่าโลนี่แหละนะ ถ้าถึงนะ แต่ละกระสอบมันจะเหลืออยู่ประมาณ 10 กว่าโลนี่แหละ แล้วเราสีเสร็จแล้วมันจะเหลืออยู่ประมาณสัก 10 โล 10 กว่าๆ นะครับ เอา โอเค เดี๋ยวเราก็เตรียมไปลุยงานนะท่าน เพราะว่าเอาเหล็กเอาอะไรขึ้นแล้วนะท่าน นี่ เอาเหล็กเอาอะไรขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เอาไปไม่เยอะ เอาไปหกเส้นนะ รอบนี้นะครับ ฝากไว้ที่นี่ก่อนทุกท่าน เดินทาง สวัสดีครับ